YimYamFamily
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่ปุ๋ยอยู่ที่โรงพยาบาล มาหาคุณหมอค่ะ เป็นโควิดค่ะทุกคน ตอนนี้ต้องแยกนอนแยกกินจากยิ้มแย้มเป็นเวลา5วันนะคะ แม่ปุ๋ยจะใช้ชีวิตกันยังไง ยิ้มแย้มจะใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ หลังจากนี้5วัน แม่ปุ๋ยมาถึงบ้านแล้วนะคะ ยิ้มแย้มหัวเราะเลย ยิ้มแย้ม นี่คือยาที่แม่ปุ๋ยได้นะคะ5อย่าง เป็นยาตามอาการทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย ถึงเวลาทานข้าวแล้วนะคะ แม่ปุ๋ยต้องแยกออกมาทานข้าวเอง ยิ้มแย้มกินข้าวกับพ่อบอมนะ
โอเค
<laughs> ส่วนแม่ปุ๋ยนะคะ แยกตัวออกมากิน ที่ห้องครัว
Yummy.
ตอนกลางคืนแล้วนะคะ คืนนี้พ่อบอมมานอนกับหนูยิ้มหนูแย้ม
บ๊ายบายแม่ปุ๋ยกัน Good night
บา ย
หายไปค่ะพักผ่อนเลย
ส่วนแม่ปุ๋ยนะคะ จะต้องไปนอนห้องข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ คือที่นอนแม่ปุ๋ย คือห้องที่หนูยิ้มหนูแย้มนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวนอนค่ะ โอเค คืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ ตื่นได้แล้วค่ะ 9:30แล้วนะคะ โอเค รีบไปจัดการตัวเองเลยนะคะ ยิ้มแย้มลงมาแล้วนะคะ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย เหมือนเดิมเลย เราต้องแยกทานข้าวนะคะ
Okay. Yum.
สำหรับอาการของแม่ปุ๋ยนะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ ไข้ไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามดูนะคะ เด็กๆชิลเลยนะคะ แม่ปุ๋ยไม่สบายแบบนี้
ไม่ต้องไปเรียน
<laughs> เด็กๆก็โดนกักตัวเหมือนแม่ปุ๋ยเลย ตอนนี้นะคะ ก็เป็นตอนกลางคืนละอาบน้ำแต่งตัวอะไรเรียบร้อยละหนูยิ้มหนูแย้มกับพ่อบอมนะคะ นอนกันอยู่ข้างบน เดี๋ยวกำลังจะโทร FaceTime หายิ้มแย้ม เพื่อราตรีสวัสดิ์นะคะ อุ้ย ทำไมมืดตื้ออ่ะ
เดี๋ยวนี่
เออแม่ปุ๋ยก็จะนอนแล้วอ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเออจุ๊บจุ๊บอ่ะสัญญานอน
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เช้าแล้วนะคะ เสียงยังหายอยู่นะคะ แต่ดีขึ้น เดี๋ยวจะให้ดูที่นอนนะคะ วันนี้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เมื่อวานนอนแผ่นรองคานเฉยๆ ไม่ไหวค่ะ ปวดหลัง แม่ปุ๋ยก็เลยหาที่นอน เป็นฟูกที่นอน อย่างนี้เลย เดี๋ยวไปดูหนูยิ้มหนูแย้มกันนะคะ ว่าตื่นหรือยัง เดี๋ยวเราจะให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ตรวจโควิดกันอีกรอบนะคะแม่ปุ๋ยใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่แมส2ชั้นนะคะ พร้อมนะ ผ่านไปแล้วนะคะ20 นาทีผลออกมาหนูยิ้มหนูแย้ม1 ขีดค่ะ ตอนกลางคืนแล้วหนูยิ้มหนูแย้มนอนกับพ่อบอมเหมือนเดิมแม่ปุ๋ยก็ต้องนอนข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ หวังว่าจะได้มานอนด้วยกันเร็วๆนะจ๊ะบายเช้านี้นะคะ เตรียมตรวจโควิด ยังขึ้น2 ขีดอยู่นะคะแต่เป็น2 ขีดขีดที่2แบบจางๆแล้วเดี๋ยวเราตรวจกันต่อไปค่ะพรุ่งนี้ตรวจอีกนะคะ
โอเค
เมื่อกี้แม่ปุ๋ยตรวจโควิดยังขึ้น2 ขีดอยู่นะ แล้วแม่ปุ๋ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปเรียกยิ้มแย้มบนที่นอนแต่ตอนนี้ยิ้มแย้มอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนูแย้ม เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะคะตอนนี้ค่ะทุกคน ติดอะไร
ติดโควิด
หนูยิ้มติดโควิดค่ะทุกคน แล้วมีใครอีกหนูแย้มติดไหมยังไม่ติด
พ่อบอม
พ่อมองข้างหลังอีกค่ะทุกคนเดี๋ยวพามาดูค่ะ ทุกคนลองดูดีๆค่ะ จะมีขีดที่2จางๆอยู่ตรงนี้ แม่ปุ๋ยก็เลยไม่มั่นใจ ให้หนูยิ้มตรวจซ้ำ หนูยิ้มตรวจซ้ำผลปรากฏ2 ขีดค่ะทุกคนนี่เลยขึ้นเลยค่ะ มาดูของพ่อบอมพ่อบอมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
ก็ตรวจอันแรก
อันแรกคืออันไหน
นี่ ขึ้นเลย2 ขีด
ตกใจเลยใช่ไหม
แล้วก็ ไม่กี่นาทีก็ขอตรวจซ้ำไม่เกิน2-3 นาที
ตรวจอีกอันหนึ่งเพื่อความชัวร์ขีดเดียว
ขีดเดียว แล้วคราวนี้ก็อีกอันนึงแบบเครื่องตรวจแบบใหม่อีกยี่ห้อหนึ่ง
อีกยี่ห้ออีกอันหนึ่ง
ก็ขึ้นเรียบร้อยเลยคราวนี้ น่าจะติดแล้วแหละ
พ่อมีอาการยังไงคะ
อ่า สักคอตรงนี้นิดเดียวนอกนั้นไม่มีอาการไม่มีอะไรสักอย่าง
ไม่มีไข้ไม่ปวดหัวไม่อะไรทั้งนั้น
ไม่
หนูยิ้มมีอาการอะไรบ้างคะ
เสียงเปลี่ยน เสียงเปลี่ยน
เสียงเปลี่ยนเจ็บคอไหม ตอนนี้ สรุปแล้วคนที่เป็นคือ3 คนนี้ค่ะ และคนที่รอด ต้องโดนแยกตัวอยู่ตรงโน้น นั่นไง
อาจจะติดแหละหนูแย้มอ่ะเดี๋ยวต้องตรวจเทสอีกรอบนึง
หนูแย้มมีโอกาสติดมากๆเลยนะคะเดี๋ยวต้องตรวจ ซ้ำอีกตลอดนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเล่นบิงโก เริ่มได้
N39
N นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ N39
39อู้
N37 G50 มีแป๊บนึงนะ
G50 มี
G50 ขอเวลาแป๊บนึง G55
อุ้ย G56
เธอมีทั้งสองอันเลย บิงโกแล้ว
ฮะ
นี่
เย้ ยิ้มบิงโก ยิ้มได้รับเงินไปเลย เป็นโควิดอะเนาะออกไปไหนไม่ได้ ก็ต้องหาอะไรทำอยู่ที่บ้านนะคะ บอร์ดเกมก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งนะที่ เราจะแบบเล่นเพลินๆจนลืมเวลาได้นะคะ เช้านี้นะคะเรามาตรวจโควิดกันค่ะ นี่มาดูผลค่ะ1 ขีดค่ะทุกคน เย้หายแล้วหายแล้วหายแล้ว หนูแย้มต้องสวมแมสนะคะหนูแย้มตอนนี้ยังขึ้น1 ขีดนะคะแต่ก็ต้องติดตามดูอาการค่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจโควิดหนูยิ้มกันอีกนะคะวันนี้มันลุ้นกันว่าขึ้นกี่
โอเค
ผลของหนูยิ้มออกมาแล้วนะคะขึ้น1 ขีดแล้วเย้ หนูยิ้มไม่ติดแล้วนะคะหายแล้วหายแล้วหายแล้ว เดี๋ยวจะตรวจพ่อบอมแม่ปุ๋ยแล้วก็หนูแย้มค่ะ ผลออกมาแล้วนะคะ แม่ปุ๋ยหนูยิ้มขึ้น1 ขีดหนูแย้มขึ้น1 ขีดหนูแย้มไม่ติดนะคะแม่ปุ๋ยกับหนูยิ้มหายแล้วพ่อบอมก็มีเชื้อแบบลางๆนิดหน่อยเพราะฉะนั้น พรุ่งนี้พ่อบอมหายแล้วแน่นอนค่ะ ชยโย เราออกจากบ้านแล้วค่ะ พ่อบอมขับเลย หนูยิ้มหนูแย้ม นั่งแล้วก็แม่ปุ๋ยนะคะเรากำลังจะไปไหน
ไปเรียนโยคะฟลาย
ไปเรียนโยคะไฟนะคะหนึ่งอาทิตย์กว่าๆนู่นเลยนะคะที่ เราไม่ได้ออกจากบ้านวันนี้เราจะไปลันลาแล้วนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆความห่วงใยนะคะที่มีให้กับพวกเราบอกว่าให้หายเร็วๆขอบคุณมากเลยค่ะงั้นคลิปนี้เดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สุดท้ายเย็บก็รอด
บ๊ายบายเอ้ยใช่ใช่ใช่สุดท้ายหนูแย้มไม่ติดนะคะบ๊ายบายค่ะ